อ้าวยายจะลาบปลาขั้นตอนต่อไปจะน้ำห้อนลวกลงไปน้ำต้มปลาร้าเด้อ ลวกลงไป ลวกลงไปอ้าวคนเบิ่งก่อนมันสิหลายโพดบ่ โอ้พอดีแล้วบ่เอาอีกแล้ว ถ้ามันเย็นก็ใส่เคียงได้เด้อนี่เด้อ บ่เย็นใส่เคียงบ่ได้จักอย่างมันสิลวก ข้าวคั่วมันก็สิ
ไม่ล้มเลย
ตัวนี้ พอแล้ว เดี๋ยวเย็นค่อยจะใส่ข้าวคั่วใส่กระเทียมใส่ ผงชูรสเย็นก่อน พอแล้วปลามันสุกแล้วน้ำเดียวก็พอ ตอนต่อไปยายจะใส่พริกผงใส่ลาบปลาเอาพริกผงลงก่อน อ้าวพอ เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินประมาณอันนี้กระเทียม กระเทียมลงไป นี่ผงชูรส ใส่ผงชูรสก่อน อ๋อ อ้าว อันนี้ใส่หอม อ้าว อ้าวพอ นี่ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วเด้อบัดนี้เด้อ ใส่ข้าวคั่วมันเย็นแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวคนก่อนค่อยใส่บักนาวทีหลัง คนเข้ากันก่อน นะมันเป็นลาบปลาแล้ว ลาบปลาพอดีเลย เข้ากันดีๆก่อนเด้อ เดี๋ยวใส่บักนาวก่อน บีบมะนาวใส่ก่อน อ้าว มะนาวก็ไม่มีน้ำ อืมคนเข้ากัน คนเข้ากันดีๆยายคอยสิชิม เดี๋ยวคนเข้ากันดีๆก่อน อ้าวยายจะชิมแล้วเด้อ ยายจะชิมแล้ว ขอน้ำปลาสักนิด มันจืดน้ำปลา อ้าวพอแล้ว มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อนี่เด้อเรียบร้อยแล้ว อ้าวเรียบร้อยแล้วปรุงเคียงยังเรียบร้อยแล้วสุกแล้วกินได้แล้ว ตักใส่จานก่อนวะเนี่ย อ่า ไปไปกินข้าวแรงด้วยกันเด้อเพราะกินง่ายดอก ไป พอ เรียบร้อยอ่ะ
อู้หอมอ่ะ
หอมเจ้าข้าวคั่ว
มีหยังแน่น่ะ
ข้าวคั่ว พริกผงกระเทียม ผักหอมเปรย์ หอมสะระแหน่
เอาคือมัน
หอมต้น
สดน้ำน้ำแต่
เอาน้ำน้อยๆบ่ได้สดดอก เทลงน้ำหลายน้อยนึง